สวัสดีค่ะ ไปเก็บมาได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ลูกหว้านะคะ ลูกหว้าลูกใหญ่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ ลูกโตมากเลยนะคะ ก็ เราไป2ที่นะคะ กว่าเราจะได้มานะคะ ก็ ที่แรกน่ะ เราได้ประมาณ 6-7 ลูกนะคะ ลูกก็ไม่โตมากนะคะ ลูกเขาจะเนี่ย อันนี้คือต้นแรกนะคะ ต้นแรกกับต้นที่2ดูสิคะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ รสชาติจะ หวานอมเปรี้ยวไม่ฝาดมากนะคะ แต่ลูกใหญ่เนี่ย แม่หนิงชิมนี่แม่หนิงว่า เขาฝาดแต่เนื้อเขาเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าสุกดำๆอย่างเงี้ยเนี่ย มีรสหวาน หวานแล้วก็ฝาดนิดๆเหมือนกันนะคะ อร่อยนะคะ แต่ลูกใหญ่ๆเนี่ยต้องดำๆอย่างนี้นะคะ ดำๆอย่างนี้ อร่อย อันนี้นะริมน้ำเก็บมากไม่ได้นะคะ กลัวตกน้ำ อันนี้หวานไม่ฝาดมาก เจียวเปรี้ยวนิดๆ แต่เนื้อน้อยนะคะ เม็ดโต อันนี้เนื้อ ใหญ่นะคะ ถ้าอยู่ลักษณะนี้ ถ้ายังมีเขียวอย่างนี้ แม่หนิงคิดว่าเขาน่าจะเปรี้ยวนะคะ ก็ไม่เปรี้ยวมาก แต่ไม่มีรสชาติ ไม่มีรสชาติ พริกเกลือสิ ถ้าเจอเขียวอย่างนี้ต้องพริกเกลือ ไม่อร่อยนะคะทุกคน ดิบๆอย่างนี้นะคะ นี่ ต้นที่2เนี่ย ต้นโตมากนะคะ แล้วก็เขาโดนลมก็คือกิ่งเขาฉีกลงมาเลยนะคะทุกคน แต่มันเป็นผลไม้สีม่วง มันมีสารอะไรนะ แอนทานินหรืออะไรเนี่ย มันจะต้านมะเร็งนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ว่าประมาณนี้นะคะ <laughs> รุ่นน้องที่อยู่สุรินทร์เขาบอกว่า เขาเด็ด มาขายเนี่ย ถ้วยของหวานเล็ก2ถ้วย50 บาท ถ้วยละ25 บาท อร่อยนะคะ ลูกโตๆฉ่ำๆเลยค่ะ เนี่ยฉ่ำๆเลยจ้า มีสีม่วงนะคะ แต่แม่หนิงเอาไปล้างน้ำก็ ถ้าลูกโตๆอย่างนี้เม็ดเขาจะเป็น 2เมล็ดนะคะทุกคน ก็แบ่งปันแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามแม่หนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ